ขั้นตอนการยกเลิกงาน Grab สำหรับคนที่อยากได้เครดิตคืน และไม่อยากเป็นคนขับของทาง Grab แล้วไปดูกัน ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งก็ไปหาขั้นตอนนะครับเกี่ยวกับการที่หลายๆคนเนี่ยไม่อยากวิ่งงาน Grab แล้วนะครับหรือว่ามียอดเงินเครดิตค้างไว้อยู่ในใน Grab เนี่ยแต่ว่าอยากได้มันออกมาแล้วก็ไม่ได้วิ่งงานแล้ว แล้วก็อยากยกเลิกเป็นคนขับของทาง Grab เนี่ยวันนี้หนึ่งก็ไปเจอวิธีมานะครับก็อันเนี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ตีด้วยนะครับที่เป็นหนูทดลองให้กับเรานะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเราไม่ได้ปิดระบบอยู่แล้วก็เขาอยากปิดระบบเขาก็เลยหาวิธีมาแล้วก็เขาอยากให้หนึ่งมาแชร์ให้ฟังหนึ่งก็เลยมาทำคลิปให้ฟังนะครับก็อันดับแรกนะครับทุกคนนะครับเข้าลิงก์ที่หนึ่งส่งไปนะครับผมก็ที่หนึ่งทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับเป็นลิงก์ Help Grab นะครับก็เป็นเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของทาง Grab นะครับก็คือเป็นหัวข้อต้องการยกเลิก partner คนขับ Grab นะครับผมก็เราเสียใจอย่างยิ่งนะครับเขาก็จะมีบอกนะครับผมว่าเรายังคงมุ่งมั่นแก่และไม่หยุดปรับปรุงพัฒนาอะไรต่างๆ มากมายนะครับหากคุณยังต้องการเลิกขับรถกับเราโปรดทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดนะครับหนังสือแจ้งยกเลิกการเป็นคนขับนะครับก็สามารถคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมสองนะครับเตรียมสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะครับพร้อมกับข้อความว่ายกเลิกขับกับ Grab นั่นเองนะครับเขียนตามที่เขาเขียนไว้เลยนะครับหรือเพื่อนๆจะเข้าไปดูรายละเอียดที่หนึ่งทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับมันก็เหมือนกันนะครับแล้วก็อัปโหลดเอกสารแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนในฟอร์มด้านล่างนั่นเองนะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยเอกสารถ้าถูกต้องเนี่ยสามถึงห้าวันทำการเนี่ยทางบริษัทจะมีการแจ้งให้ partner นะครับให้ถอนเงินออกจากระบบก็คือเงินเครดิตที่เราอยู่มีอยู่นั่นเองนะครับหมายเหตุนะครับกรุณากรอกแบบฟอร์มด้วยปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับผมก็อันนี้ที่เขาบอกนะครับแล้วก็กรณีเอกสารไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้องทางบริษัทจะแจ้งกลับผ่านทางอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้จำให้ได้นะครับบางคนอาจจะจำทะเบียนอีเมลไม่ได้นะครับผมก็โปรดทราบนะครับหากคุณยกเลิกขับรถกับเราแล้วระบบจะหยุดส่ง เอส เอ็ม เอส หลังจากยกเลิกภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับผมทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์การคืนเงินที่ค้างอยู่ในบัญชีของคุณหากตรวจสอบพบว่ามีการใช้แอปผิดประสงค์ผิดวัตถุประสงค์คือเช่นเราไปโกงค่าอินนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยเหลือเข้าข่ายทุจริตเนี่ยไอ้เงินที่เรามีเครดิตอยู่นั้นเขาจะไม่ให้เรานั่นเองนะครับผมก็อันนี้กรณีที่อยากจะยกเลิกนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกันนะครับซึ่งในตัวเอกสารนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ให้เรากรอกข้อมูลให้รายละเอียดเนี่ยให้มันครบถ้วนเลยนะครับชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ว่าเป็นคนขับประเภทอะไรนะครับต้องการยกเลิกอ่าอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเปลี่ยนประเภทบริการนะครับก็มีนะครับยกเลิกเพื่อเปลี่ยนประเภทบริการนะครับแล้วก็เอกสารเนี่ยกรอกให้หมดให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็เครดิตที่เติมเข้ามาในระบบล่าสุดก็ดูนะครับว่าเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จำนวนเงินสดในกระเป๋าเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เงื่อนไขต่างๆของเขาเนี่ยเขาก็จะมีนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้เลยนะครับตามลิงก์ที่หนึ่งทิ้งลิงก์ไว้ได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับก็เซ็นเอกสารนะครับด้วยปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับผมก็เซ็นให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยเขียนชื่อเขียนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ติ๊กถูกไปให้หมดเลยนะครับอ่านนะครับแล้วก็จะมีปุ่มให้เพื่อนๆนะครับอัปโหลดนั่นเองนะครับแล้วก็อัปโหลดไปเลยนะครับเอกสารที่เราดาวน์โหลดมาทีแรกเนี่ยแจ้งกันเป็นคนขับที่เราเขียนไปเนี่ยเราก็ถ่ายรูปแล้วเราก็อัปโหลดไปนะครับวางหน้าตรงหรือว่าวางกับพื้นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ถ่ายส่งไปย้ำนะครับว่าปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ อัปโหลดสำเนาบัตรประชาชนนะครับ อันนี้ก็สำเนาบัตรประชาชนอย่างที่บอกนะครับ ก็ระบุไว้ด้วยนะครับ ว่ายกเลิกขับกับ Grab นั่นเองนะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งแบบฟอร์มแล้วก็รอ สามถึงห้า วันทำการนั่นเองนะครับ แล้วก็เขาจะแจ้ง เอส เอ็ม เอส มาให้ถอนเงินนะครับ ซึ่งพี่ที่เขา บอกให้หนึ่งมาทำคลิปแบบนี้ให้นะครับเขาก็ได้เงินประมาณวันสองวันก็ได้แล้วนะครับ ก็คือได้เงินคืนเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็นั่นแหละใครอยากจะยกเลิกการเป็นคนขับกับ Grab นะครับ ก็สามารถ กดที่ลิงก์ที่หนึ่งทิ้งลิงก์ไว้ได้เลยนะครับ ก็วันเนี้ยหนึ่งมีเรื่องมาเล่ามาแชร์ให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีเว็บไซต์อีกแล้วนะครับ ผมกลับมาทำแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มผลิตคลิปใหม่ๆ ในปีใหม่ๆ เกี่ยวกับคู่มือต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ